สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ ก็คลิปนี้กับหนุ่มเสก ก็พาเพื่อนๆครับมารู้จักกับสรรพคุณต้นตีนเป็ดครับ ก็หนุ่มเสกนะครับเห็นสมุนไพรที่ไหนนะครับก็จะเอามาแลงนะครับจะมาบอกแล้วก็ซิบกับเพื่อนๆนะครับ ให้รู้สรรพคุณนะครับ ต้นตีนเป็ดนะครับก็มีสรรพคุณตั้งยาเหมือนกันแหละครับ ใบของต้นตีนเป็ดนะครับถ้าเพื่อนๆเอามาต้มกินนะครับต้มกับน้ำกิน ช่วยในการแก้ไขตัวร้อนแก้ไขหวัดครับ แก้ไอ ถ้าใบอ่อนลาวครับเอาใบอ่อนมาชงกินนะครับ ก็ช่วยรักษา โรคเลือดออกตามไรควันนะครับเลือดออกตามไรควัน นี่นะครับต้นตีนเป็ด ตอนนี้ไม่มีดอกนะครับออกแต่ใบนุ่มเสกก็ไป เที่ยวนะครับก็เจอต้นตีนเป็ดก็เลยท้ายมาแรงเรื่องสรรพคุณ ให้เพื่อนๆได้รู้กันครับ เดี๋ยวเปลือกลาวนะครับเปลือกถ้าเพื่อนๆเอามาบดนะครับเอามาบดก็ถ้ารักษาแผล ที่เป็นแผลพี่น้องนะครับก็รักษาได้ครับก็รักษาได้ ช่วยแผลแห้งเร็วครับ หรือว่า จะรักษาพวกปืนขั้นนะครับโดยการเอาเปลือกต้นนี้เลยครับ มาต้มอาบครับมาต้มอาบ แล้วก็ยังต้มกินในช่วยในการรักษาโรคบิด ท้องเดินท้องร่วง ช่วยขับพยาธิครับขับน้ำเหลือง ช่วยขับน้ำนุ่มครับ นี่แหละครับสรรพคุณ ของต้นตีนเป็ด ก็มีคนก็มีโทษแหละครับมีคนก็มีโทษ ก็บางคนนะครับบอกว่าดอกนี้หอมบางคนบอกว่า ดอกนี้เหม็น ก็คนเป็นภูมิแพ้นะครับ ก็จะเกิดอาการ เวียนหัวอาเจียนได้นะครับ แต่ก็ยางต้น ใบ เนื้อของลูก ต้นตีนเป็ดนี่แหละครับถ้ากิน มากนะครับกินมากเกินไปจะทำให้อาเจียนได้ครับ ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากกันเพื่อนๆนะครับได้รู้จักถึงสรรพคุณของต้นตีนเป็ด ทั้งคุณทั้งโทษเลยครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหนุ่มเสกย้ำเสมอเลยครับย้ำเสมอว่าการที่ว่าเอาสมุนไพรอะไรมาจ่ายมากินกันนะครับก็ควรศึกษาคณะการกินวิธีการจ่าย ให้ถูกต้อง คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรตั้งเหลืองตั้งเหลืองหนึ่งครับต้นตีนเป็ดหรือว่าต้นพญาสัตบรรณครับ หากเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกลางเป็นกำลังใจให้หนุ่มเสกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ